จากกรณีเกิดเหตุปะทะระหว่างทหารไทยและกัมพูชาที่บริเวณช่องบก อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนาย ล่าสุดสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโช ฮุนเซน ประธานวุฒิสภาและประธานองคมนตรีแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวใจความว่า ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของทหารที่เสียชีวิตจากเหตุปะทะกันของทหารทั้งสองฝ่าย บนพรมแดนที่มีการพัฒนาความร่วมมือมิตรภาพ สันติภาพ นั้นไม่ควรเกิดเหตุดังกล่าวขึ้น ผมขอประณามบุคคลหรือชนชั้นใดที่ตัดสินใจที่จะทำการรุกรานดังกล่าว ซึ่งคล้ายกับการบุกรุกเมื่อปี 2008 ถึง 2011 ที่ปราสาทเขาพระวิหาร สมเด็จฮุนเซนระบุอีกว่าเขาไม่ต้องการเห็นการต่อสู้เกิดขึ้นอีก อย่างไรก็ตามเห็นด้วยกับการที่รัฐบาลตัดสินใจส่งทหารและอาวุธหนักไปยังชายแดน เพื่อเตรียมความพร้อม หากมีกรณีบุกรุกเพิ่มเติม ทั้งยังหวังว่าการเจรจาพรุ่งนี้ระหว่างกองทัพทั้งสองประเทศจะส่งผลดี และหวังว่าจะไม่มีความตึงเครียดข้ามพรมแดนระหว่างสองประเทศ จนถึงขนาดปิดกั้นความร่วมมือในส่วนอื่น เพื่อประโยชน์ของทั้งสองประเทศ และได้ขอร้องเพื่อนร่วมชาติโปรดอย่าทำให้ความขัดแย้งนี้ขยายจนกลายเป็นเหยียดเชื้อชาติ และโปรดเชื่อมั่นในรัฐบาลและกองทัพของทั้งสองประเทศที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าว พวกเราเกลียดสงคราม แต่เราถูกบังคับให้ทำสงครามจากการรุกรานของต่างชาติ เช่นเดียวกับการที่เราต้องเผชิญเมื่อปี 2551 ถึงปี 2554 โดยใช้แนวทาง 3 ประการ ได้แก่การทูต ทหาร และทางกฎหมาย